นี่คือกิ่งที่ตอนก่อน เอาถุงวางแล้วก็ทำคล้ายๆกัน เนี่ย กิ่งนี้ ตัดก่อน ตอนก่อน ถึงกล้าตอนกิ่งอื่นๆ นี่คือกิ่งล่าสุด ที่ได้ตัดไว้ไปตอนไว้ เนี่ยมาจากกิ่งนี้เลยไปดูสิว่าเขาโตแค่ไหนแล้ว ชื่นใจมาก นี่คลิปกิ่งที่เราตัดแล้วเอามาชำใส่กระสอบไว้ หลายเดือนละ ช่วงนั้นร้อนแล้ง แล้วกลัวน้ำเขาไม่ถึง ก็เลยต้องเอากระมังมา แต่ข้างล่างนี่ใส่กิ่งไม้นะ เพื่อให้เขาไม่จมไปกับกระมัง ช่วงนี้น้ำเขาจะลงแค่นี้เอง รากตูดถุงเขา กิ่งรากเขาจะได้ดูดน้ำมาใช้มากิน น้ำมังตัดกิ่งไม้ใบไม้ นี่กิ่งมะม่วงไม่เคยทิ้งลดขยะ เอามาตัดมาซอยใส่ เอามาคุมเวลารดน้ำดินจะได้ไม่กระเด็น เพื่อให้เขาดินเขาไม่แน่นจะได้สุย นี่ ดูสิ นี่เทียบให้ดู ต้นเขาใหญ่มากเลย เทียบไม่ได้ เนี่ยใหญ่กว่านิ้วอีก ดูสิเนี่ยใหญ่กว่าโคนที่เราเห็นมาเมื่อกี้ใหญ่กว่าขึ้นกว่าเยอะ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ตอนไป กิ่งไหนที่เราไม่อยากได้เราก็จะตัดทิ้งอยู่แล้ว เนี่ยก็จะมาตอนออก อนาคตเนี่ยสองกิ่งเนี่ยจะมาตอนออก ตอนกิ่งนี้ก่อนเพราะว่ามันเกะกะ ถ้าสมมติว่าตอนตรงนี้ตรงนี้มันเกะกะก็เลยตอนกิ่งนี้ก่อน นี่ กิ่งไหนที่ไม่เอาก็จะพยายามตัดทิ้ง แต่เดี๋ยวก็จะกลับมาตอน ดูสิ นี่พ้นหัวแล้วพ้นหัวจริงนะนู่นน่ะ เพราะว่าต้องการอยู่แล้วที่ให้ต้นมันสูงสูงพ้นหัวเพราะมีโครงการที่อยากจะให้มันสูงพ้นหัว แล้วก็ทำพุ่มให้มันออกลูกด้านบนนี่พยายามจะทอนกิ่งข้างล่างออกให้หมด อย่าให้มันเหลือต้นเพียวๆ กิ่งนี้ก็น่าจะต้องตอนออก ให้มันมีต้นหลัก อยากให้ต้นกิ่งมันใหญ่ๆลำต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็ต้องตอนออก เราก็จะได้กิ่งพันธุ์เพิ่มขึ้น กิ่งนี้ด้วย กิ่งนี้ นี่เพี้ยขึ้นเลย อุตส่าห์เดินดูแทบจะทุกวันนะ แต่เขาก็ขยันมากเลย <laughs> ขยันมาก เนี่ย อันตราย พอขึ้นแล้วก็กำจัดยาก ต้องมาทำให้ต้นโป่ง เดินดูแทบจะทุกวันเลยนะ นี่ เอาใบไม่ดี ใบไม่สวย ตัดทิ้งเลย เด็ดใบทิ้งเลย อาหารที่เราใส่ต้นมันจะได้มาบำรุงใบอื่น เห็นไหม เลมอนไม่ใช่ไม่มี มีหนามนะ บอกให้ แต่ว่าต้นพวกเนี้ย ที่เห็นเนี่ย คอยพยายามตัดแต่งหนามออก เนี่ย แบบเนี้ย มันยังไงก็ไม่โตอยู่แล้วล่ะ เลยเด็ดทิ้งดีกว่า นี่ นั่นไง แอบมาตอนไหน เดินจะแทบจะทุกวัน ดู ดู ดูนี่ ผีเสื้อมาแอบไข่ไว้ แล้วโตแล้ว ตัวแสบเลยนะเนี่ย เดี๋ยว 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 ถึงว่าในตอนเช้าใบทำไมแหว่ง หาตัวไม่เจอ แอบออกมาตอนสายนี่เอง นี่แหละทำไมถึงกล้าตอนกิ่งวิธีนั้น แต่ก็มีข้อเสียทำให้รากหลุดง่าย สาแบบห้อยลูกระเบิดแล้วนะเนี่ย <laughs> ลูกเหม็น มันก็ยังมา เออ ถึงว่าเลย ใบนี้แหว่งเมื่อกี้เด็ดอีกใบนึงไปแล้วไม่เห็น มองไม่เห็น เธอแอบฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะมากำจัดเธอ นี่แหละ เห็นแล้วชื่นใจ